สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Summoner Master Card Focus นะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้ามีใครเข้าไปเยี่ยมใน Fanpage หรือในเว็บไซต์ของ Summoner Master นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการ์ดชุด Silver Wolf นะครับ ออกมาโปรโมทมากมายนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาลองเจาะลึกวิเคราะห์กันดูนะครับ ว่าการ์ดชุดนี้มีความเป็นมายังไง แล้วก็มีวิธีเล่นกันยังไงนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่ปอครับพี่ปอครับ อย่างตัวละครในชุดของ Silver Wolf เนี่ยครับ มันเป็นยังไงมีที่มายังไงอะครับ
ก็สำหรับคอนเซปต์ของ Silver Wolf นะครับในชุดนี้เนี่ยเราอ้างอิงจากคอนเซปต์ของการเล่นของลักษณะของหมาป่านะครับซึ่งเล่นกันเป็นฝูง นะครับแล้วก็เราเนื้อเรื่องของเราเนี่ยก็อิงตำนานกรีกโรมันนะครับเกี่ยวกับกำเนิดของอาณาจักรโรมันนะครับซึ่งมีนางเทพธิดาหมาป่านะครับชื่อว่าลูเปอร์คาซึ่งเลี้ยงดูโรมูลุสแล้วก็เรมุสนะครับเป็นหมาป่าที่เลี้ยงลูกคนคล้ายๆลูกเมาคลีอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม ครับพี่ปอครับแล้วชุดนี้คอนเซ็ปต์การเล่นเป็นยังไงอะครับ
สำหรับชุดนี้นะครับคอนเซ็ปต์การเล่นเนี่ยเรานอกจากว่าเราจะมีเทพธิดาหมาป่านะครับซึ่งเหมือนกับมาประทานพรให้เราหมาป่าเนี่ย
อ๋อครับ อ๋อ
เราก็ได้สร้างฝูงหมาป่าขึ้นเป็นฝูงหนึ่งซึ่งฝูงหมาป่าเนี่ย
อืม
ก็มีลักษณะของการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับมีการช่วยเราจะเห็นว่าหมาป่าจะมีการหอนการหอนก็คือการเรียกหา
อืมอืมครับ อ่า
เพื่อน
ครับเพื่อนในฝูง
ในฝูงนั่นเองนะครับก็จะลักษณะของการเล่นที่มีการเรียกหาเพื่อนประมาณนั้น
อยากให้พี่ปอแนะนำตัวละครของการ์ดชุด Silver Wolf เนี่ยครับทีละตัวหน่อยครับ
ครับโอเคครับก็เริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับก็คือตัวลูเพอร์คานะครับ
อืมอืม อืมภาพสวยทีเดียว
ครับเป็นเทพธิดาหมาป่านะครับ
อืมครับ อืม
ก็ตัวละครตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวหลักของ deck นะครับซึ่งทำให้เกมเนี่ยไหลลื่นขึ้น
อืมอืม อืม
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยความสามารถจะเน้นของการความสามารถในการเพิ่มพลังให้กับเนมวูฟ
อืมครับครับ
นะครับ และนอกจากเพิ่มพลังให้เนมวูฟแล้วเนี่ยเมื่อเข้าในสนามสามารถเรียกเนมวูฟมาได้และเมื่อโจมตีก็สามารถที่จะหาซิลหรือหาเพื่อนเข้ามาได้ด้วยนะครับ
อืม อืม
ครับตัวที่2ต่อมานี้นะครับเป็นGuardian Wolf of Luperca นะครับเป็นผู้พิทักษ์ของเทพธิดาคนเมื่อกี้เพราะฉะนั้นความสามารถเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการ
อืม ครับ อืม
support
อืม
นะครับก็คือนอกจากจะยิงออได้แล้วนะครับยังสามารถใช้ Dimension Curse ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีความสามารถในการที่จะสามารถลดพลังฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็เมื่อเข้ามาเนี่ยยังสามารถได้จั่ว
อืม
Mystic Card นะครับเพื่อช่วยให้การเล่นไหลลื่นขึ้นนะครับ
อืมครับ
ครับตัวที่3นะครับเป็น Empress Silver Wolf นะครับ
อ๋อ
ก็คืออย่างที่บอกไว้แล้วว่าเราได้สร้างฝูงสุนัขป่ามาฝูงหนึ่งตัวนี้อาจจะเหมือนเป็นจ่าฝูงเป็นตัวเมีย
อืม อืมครับ
ครับซึ่งสอดคล้องกันกับที่มันมีเทพธิดาเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัว support นะครับที่เป็นทำ
อืม
combo กับตัวหลักคือลูเปอร์คาเช่นเดียวกันนะครับเสริมพลังให้กับ Wolf ธาตุแสงแล้วก็สามารถเรียกหมาป่าตัวอื่นนะครับจากกองออกมาโจมตีได้นะครับโดยไม่ต้องจ่ายค่าโจมตีอีกด้วยนะครับ
อืม อืมโหดทีเดียวครับ
ครับก็ส่งเป็นราชินีหมาป่านั่นเองนะครับ
อืม
อีกใบนี้นะครับขอข้ามไปพูดถึงตัวน่ารักเลยแล้วกันนะครับ
น่ารักทีเดียว
เป็นลูกหมาน้อยนะครับ
ครับ
ลูกหมาป่าน้อยของชุดนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็คือตามคอนเซ็ปต์ของ deck ทั่วไปก็คือจะต้องมีตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นอกจากเป็นตัวเล็กแล้วยังสามารถที่จะหา
อืม
หมาป่าตัวอื่นนะครับเหมือนกับอาจจะหาเหมือนกับเรียกหาพ่อแม่ปกป้องตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับตัวต่อมานะครับจะเริ่มเข้าสู่หน่วยจู่โจมต่างๆนี่ก็มีหน่วยจู่โจมตัวหนึ่งนะครับเป็นหน่วยหัวหน้าหน่วยนะครับ
อืม อืม
ตัวนี้ก็คือเป็นหมาป่าเผือกนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกับตัวอื่นนะครับซึ่งเป็นหมาป่าสีเงินนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ความสามารถของตัวนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะมีพลังโจมตีที่สูงแล้วเนี่ยยังสามารถบวกพลังโจมตีตามจำนวน name หมาป่า wolf ในสนามและในชายด้วยนะครับซึ่งเป็นความสามารถที่เข้าใจง่ายมากเลยนะครับ
อืมครับ อืมแรงทีเดียวนะครับ
ครับตัวต่อมานะครับหน่วยจู่โจมตัวสำคัญของ deck นี้นะครับก็คือ
อืม
Grey Silver Wolf นะครับ
อืม
ก็คือหมาป่าเทาเงินซึ่งสามารถโผล่มาแล้วก็บวกพลังตัวเองนะครับเป็นมีเอฟเฟกต์บวกพลังหลายอย่างนะครับมีพลังสูง
ครับ
และยังสามารถโจมตีที่ค่า defense ได้ด้วย
โอ้เยอะทีเดียวเลยครับ
นะครับ เพื่อที่จะทำหลากหลายนะครับของการเล่นของ deck นี้นะให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ตัวสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะครับของ deck นี้นะครับก็คือเป็นหน่วยจู่โจมที่เป็นหน่วยแนวหน้านะครับหน่วย
อืม
พลีชีพเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
คือ Odd Eye Silver Wolf นะครับ Odd Eye หมายถึงตาสองข้างที่สีไม่เหมือนกันนะเป็นหมาป่าที่มีตาสองข้างที่ตาสองสีก็เลยมีพลังอำนาจพิเศษบางอย่างนะครับ
อืม อืม
สะกดฝ่ายตรงข้ามได้นะครับหลังจากเข้าไปบุกต่อจู่โจมฝ่ายตรงข้ามแล้วเนี่ยทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีพลังโจมตีลดลง
อืมครับ
นะครับตามจำนวน name หมาป่าในสนามไม่ได้ใช้ฝ่ายเราเลยทีเดียว
อืมครับ
นะครับซึ่งตัวอื่นๆก็สามารถที่จะไปเสริมกำลังต่อได้สู้ต่อได้นะครับ
ครับและที่น้องๆเขาอยากรู้กันมากเลยอะครับ deck Silver Wolf เนี่ยครับจะวางขายเมื่อไหร่อะครับแล้วก็วางขายเป็นยังไงอะครับ
ก็ deck นี้นะครับเราก็คือจัด deck สมบูรณ์นะครับเล่นได้เลยซึ่ง
อืมครับ
อย่างว่าซิลเลเวล3เนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็คือให้มา3ใบ เป็น deck นะครับส่วนพวกเลเวล2เลเวล1ก็ให้มา4ใบเลย
อ๋อครับ โอ้ครบเลยนะครับอืม
นะครับก็คือสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ ราคานะครับก็คือเราตั้งราคาไว้ที่ราคา500 บาทต่อ deck
อืมไม่แพงนะครับอืม
นะครับ ครับเป็น deck ที่สมบูรณ์อย่างนี้เนี่ยและในราคานี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นไม่แพงเป็น
อืม
deck เริ่มต้นหน่อยการเริ่มต้น
อืมครับ
นะครับ deck ที่ค่อนข้างมีความ advance ประมาณหนึ่งนะครับ
อืมครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย การจำหน่ายวางจำหน่ายนะครับก็คือวางแผนไว้ประมาณต้นเดือนตุลาคม
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ใน deck เนี่ยเรายังมีการ์ด mythic card ที่จำเป็นบางใบที่อาจจะหายากนะครับอย่างเช่นลีลิทอยู่ใน
อืม
deck ด้วย
โอ้เก่ามากครับ
ครับมันเก่ามากก็เลยบอกว่าทำใส่ให้ใน
เออ
deck นี้ไว้เลย
อ๋อครับครับ
ก็คิดว่า deck นี้น่าจะเป็น deck ทางเลือกอันหนึ่งนะครับสำหรับทั้งคนเล่นใหม่แล้วก็คนเล่นเก่าด้วยนะครับที่อยากจะลองได้ที่คนเล่นเก่าอยากได้
อืม
deck ใหม่ๆนะครับก็สามารถจะลองเล่น
อืม
deck Wolf นี้ได้เพราะเป็น deck ที่เล่นง่าย
อืม
concept เล่นง่ายมากครับส่วน
อืมครับ
คนเล่นใหม่นะครับที่จะมาเริ่มต้นก็น่าจะเริ่มต้นกับ deck นี้ได้เหมือนกันเพราะว่าก็เป็น deck ที่ไม่ได้เล่นยากอะไรเลย
อืมครับ
ครับเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความซับซ้อนเท่าไหร่
อืม
นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะหา deck ใหม่ๆนะครับไปลองเล่นในงาน
อืม
GT ซึ่งจะจัดขึ้นนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็
อ๋อ
ลองดู deck หมาป่า หมีเป็นตัวเลือกได้นะครับ
ครับก็คงได้รับคำตอบไปแล้วนะครับกับ Deck Silver Wolf นี่นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปคลิกไลค์ที่ Fanpage ของเซนแมกนัสเกมได้นะครับหรือจะเข้าไปดูที่ Webboard ของ Summoner Master ได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับครับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ปอมากนะครับครับก็เจอกันใหม่ครับโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ